วันนี้ผมก็จะมา ท่าน ผู้ชมมาที่โบสถ์วัดศรีอุทุมพรนะครับนครสวรรค์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เข้าไปข้างในด้วยนะครับ อีกส่วนตอนนี้นะครับ คือด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าของ โบสถ์ วัดศรีอุทุมพรนะครับ ส่วนนี้ด้านหน้านะครับ ผมจะพาท่านเข้าไปชมด้านในนะครับ อันนี้ด้านหน้านะฮะ เป็นด้านหน้า เป็นด้านหน้าครับผม ตอนนี้ผมจะพาท่านเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถนะครับ อันนี้ข้อควรปฏิบัตินะครับ ข้อควรปฏิบัติ ก่อนที่จะเข้านะครับ อันนี้ส่วนด้านในครับด้านในพระอุโบสถนะฮะ สวยงามมากครับผม พาท่านผู้ชมมาอยู่ด้านในนะฮะด้านในพระอุโบสถนะครับผม
เปลี่ยน เปลี่ยนดอกไม้ได้ ก็ไม่ถามไม่ดีแม่เดี๋ยวนั่งไล่ไง แค่จะยืนมาตรงนี้พอแล้ว อ๋อแสดงว่าพระก็ฉันข้าว
แสงอาจจะไม่ ไม่สว่างเท่าไหร่ครับเพราะข้างในไม่ได้เปิดไฟนะครับ ผมจะถ่ายให้ท่านได้ชม อยู่นะครับ เสาเป็นร้อยๆต้นเลยนะครับตอนนี้ ส่วนนี้ด้านในครับด้านในในอุโบสถครับผม วันนี้ก็จะมี ประชาชนนะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมา นมัสการนะครับหลวงพ่อจ้อย ด้วยนะครับ ก็พาท่านมาชมในพระอุโบสถวัดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ ก็มาเที่ยวนมัสการกันได้นะครับ วัดศรีอุทุมพรตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองกดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับผม